ดูกันให้ชัดๆ แต้มตัดสินแชมป์ซีเกมส์ 2025 ที่ทำให้เวียดนามพลาดเหรียญทอง ย้อนชมจังหวะเสิร์ฟเอซของบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ซึ่งทำให้ไทยแซงชนะทีมชาติเวียดนาม 3-2 เซต 19-25 25-13 25-18 23-25 และ 25-23 ที่แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามบางส่วนติดใจ เพราะพิมพิชยาเสิร์ฟลงบนเส้นพอดี และผู้ตัดสินชี้บอกว่าตกลงในสนาม ส่งผลให้ทีมไทยได้แต้ม championship point และชนะไปในที่สุด บางส่วนมองว่ามันก้ำกึ่งว่าบอลลงหรือออกนอกสนามเนื่องจากภาพ replay ส่วนใหญ่เป็นมุมกล้องตามยาวของสนาม ประกอบกับทีมชาติเวียดนามไม่เหลือสิทธิ์ในการ challenge แล้ว ส่งผลให้พวกเธอทำได้แค่ยอมรับคำตัดสินของผู้ตัดสินเท่านั้น อย่างไรก็ตามแต้มดังกล่าวถูกยืนยันแล้วว่าลง 100% โดยสมชายดอนไพรยอดทีมเจ้าหน้าที่วอลเลย์บอลหญิงไทยที่โพสต์ภาพมุมกล้องกรรมการให้เห็นชัดๆว่าลง ความคิดเห็นนี้บอกว่า คนดูในสนามบริเวณนั้นเห็นกันหมดว่าลง นักกีฬาเวียดนามก็เห็นลูกลงเส้นเต็มใบ ไม่คลุมเครือเลย เอามาให้ดูกันแบบชัดๆแบบนี้เลยค่ะเวียดนามจะได้เลิกดราม่าสักที เวียดนามยอมรับความจริงไม่ได้ เดี๋ยวก็แถหาว่า AI อีกแหละ เอาผู้ชายมาแข่งกี่ปีแล้วเราเคยแพ้ ก็ไม่เรื่องมากขนาดนี้ คนแพ้ก็ต้องยอมรับเมื่อดูภาพชัดๆว่าลง ป่านนี้ผู้เล่นเวียดนามคงรู้และคงหมดข้อสงสัยไปแล้วล่ะครับ ขนาดมีหลักฐานนะ ยังขนาดนี้เลย อย่าสนใจบอลลงบนเส้นกรรมการที่กำกับเส้นอยู่ ภาพก็เห็นชัดเจน ถ้ายังคิดแบบนี้จนติดเป็นนิสัยโอกาสชนะไทยจะยากมาก โค้ชเวียดนามชี้แต้มตัดสินเวียดนามควรได้รับ แต่เข้าใจกรรมการเพราะชิงที่ไทย เหงียนตวนเกียรติหัวหน้าผู้ฝึกสอน ทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามมองว่านักกีฬาของเขาเล่นได้ยอดเยี่ยมเกินมาตรฐาน เสียดายทีมขาดความเด็ดขาดทั้งที่มีโอกาสที่จะขึ้นนำไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ลูกตัดสินที่คะแนนควรจะเป็นของทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม พร้อมเปรียบเทียบเวียดนามกับคริสเตียโนโรนัลโดที่ยิงจุดโทษพลาดในสถานการณ์ตัดสิน จะไปโทษนักกีฬาได้อย่างไร ความคิดเห็นนี้บอกว่าส่งวิดีโอที่ challenge ออกให้ทั่วอาเซียนให้ประเทศสมาชิกได้ดู พร้อมคอมเมนต์ที่โค้ชเวียดนามพูดด้วย ไม่งั้นจะเป็น feedback ที่ทำให้ไทยดูแย่ในฐานะเจ้าภาพ อยากให้ดูภาพจาก VAR ครับ ลงเส้นชัดเจนมากครับ มาดีแล้วอย่าโวยวายจนเสียคนครับ โค้ชเวียดนามและทีมงานต้องยอมรับวิถีกีฬาและโชควาสนาครับ ปีหน้าเตรียมทีมมาใหม่ ให้เด็ดกว่าเดิมมาชิงกันอีกทีครับ ว่าแต่ว่าควรจะประหยัด challenge ไว้ใช้เมื่อจำเป็นในแต้มสำคัญสำคัญเท่านั้น ไม่ใช่ใช้จนหมดแบบนี้ ครั้งเล่นในบ้านเวียดนามโกง เอาเปรียบทุกอย่างยังเอาชนะไทยไม่ได้เลย ที่อย่างนี้มีแซะ คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในครั้งต่อไปค่ะ